เย้สวัสดีทุกคนเลยนี่อยากให้ทุกคนนะเป็นตะเกียงเนาะเนี่ยนี่เห็นไหมตะเกียงสวยๆนี่เห็นไหมเป็นตะเกียงเป็นไฟนั้นจุดไฟนั้นให้กับตัวเองนั่นเนี่ย ก็นั่นแหละนะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีไฟของเป็นของตัวเองเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ส่องสว่างไปไพศาลเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มี เหตุผลอะไรแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะนั่งหดแสงตัวเองนะเวลาคุณส่องแสงให้กับตัวเองเนี่ยคุณก็ได้ส่องแสงให้กับคนทุกคนบนโลกใบนี้เนาะได้เห็นตัวเองผ่านตัวคุณนะลูกนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็รักทุกคนเลยแล้วก็นั่นแหละเนาะไหนพิมพ์คำนี้สิฉันจะเป็นแสงส่องให้กับตัวเองเย้ ดัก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  นี่ตอนนี้คุณครูก็อยู่ที่เอ่อฮอยอันนะเออเวียดนามนะก็ก็มาเที่ยวกันนะลูก
เย
เย้ไงส่องสว่างไปให้ไพศาลเลยมีผีเสื้อด้วยเห็นเปล่าน่ารักมาก
้ มาแล้ว เขาก็มี กิจกรรมให้
เออมีกิจกรรมน่ารักน่ารักอ่ะ
ให้ปล่อยให้ปล่อยกระทง
นี่ไง มีลอยกระเทยลอยกระทงด้วยอ่ะเออเด่นเด่นเด่น อ้าวอวยพรอวยพรตัวเอง
มาคุณครู จับให้
อ้าวอวยพรเองอวยพรขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
เย้
happy มีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานนะดา เยอะเยอะเยอะ
เย
เฮ้
้
ย ลงไหม
ว้าว
เย้ ไปไหนล่ะ
ไปละ
โอ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อ่า
เออ อ๋อท่ามกลางนี่เรือไดหมึกทั้งหลายเลย
<laughs> สวยมากเรือสวยมาก
เออไฟที่นี่ดูดิเป็นโคมไฟนี่มันเป็นโคมไฟเล็กๆเออเขามีประตูประตูลับไง
อุ้ยเขาเปิดอันนี้ให้ด้วยอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงดูดินี่
โอ้
ตอนนี้เขาก็
โอ้ย
มีแต่เรือเราเวลาที่สว่างอ่ะเออดูดิ วู้วู้วู้ เมื่อกี้ตลกมากเลยเด็กๆไปดูคลิปเมื่อกี้ด้วยนะขำกันมากเลยอ่ะ ไปอยู่ในวอเทคกันนะลูกนะเอออยู่ในวอเทคตลกมากเลย นี่ดูดิเห็นไหมนี่โอ้โหแต่ละคนก็เป็นโคมไฟเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะลูก เออส่องให้กับตัวเองนะส่องให้กับตัวเองเย้ นี่เดือเดาเดือเดา มีดอกอะไรด้วยนี่ไม่รู้ ไอ้ย่า อุ้ยอุโมงค์อุโมงค์รูหนอนจักรวาล
ว้า
วู้ นี่ฮอยอัน
สวยมากอุ้ยดูดิ
Memory Land ว้าว
ว้าวอุ้ยอันนู้นสวยอันนู้นสวยไฟสวย
เออนั่นโคมไฟเหรอ
ไฟหลากหลายหอยอัน
เออโคมไฟตะมุตะมิอ่ะ
Memory Land อุ้ยเย็นน่ะอากาศเย็นน่ะ
เออ Memory Land เจ๋งอ่ะ
อากาศเย็นสบายมาก
อู้ฟินอ่ะ
คือสีแบบว่าสีสันสดใสมากเลยแล้วก็
เรือไดหมึกกันอ่ะ
เขาก็พร้อมใจปิดไฟนะเหมือนแถวนี้มันก็ไม่ได้แบบมีไฟชูด
เออ แล้วก็ให้นี่ไงโคมไฟกันอ่ะอ๋อ โคมไฟอย่างนี้เลยนะจีนจีนออกจีนจีนนะเป็นฟักทอง
สวยมาก
อืมเฮ้ยแล้วเขาใส่ไฟยังไงวะ อยากรู้นะอ๋อมันเป็น แอล อี ดี เนี่ย แอล อี ดี
นี่
เออ
โอ้
สวยอ่ะสวยอ่ะเอ๊ะดู หัวกูกันอีกแล้วสวัสดีทุกคนเลยวู้ <laughs> ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนาน
โอ้
พาเที่ยวอีกแล้วพาเที่ยว
ก็คือเหมือนเขาก็พาล่องมาเรื่อยๆ
อืม แต่เรือเรานี่แสบตามาก ดูดิ
สีจี๊ดมาก
สีจูดมากอ่ะแสดงว่าของเราต้องเด่นมากอ่ะสีขาวเนี่ยนะ
สีเหลืองชมพูแดงอ่ะ
เออ เออ
<laughs> อุ้ยแบบ
เรือนิ่งมากปกติจริงๆต้องยืนไม่ได้นะเนี่ย
เป็นลุงเลยนะเนี่ย
สะพานจะงอย
สะพานลุงเลย
เออ โอ้ถ้ามีหลายๆเรือก็คงสวยมากอะเนาะ รักทุกคนเลยอ้าวอย่าลืมว่านะนั่นแหละเนาะลูก จุดตะเกียงให้กับตัวเองนะลูกเออเป็นไฟส่องแสงส่องสว่างนะ
เป็นไฟไดหมึกให้กับตัวเอง
เป็นไฟไดหมึกให้กับอ้าว
อุ้ยอันนี้เขาก็นั่งกันลำใหญ่
น่ารักอ่ะสีอ่ะสีตั้งใจอ่ะ
นะคะอันนี้มาเป็นคณะทัวร์
เออ เราก็ยืนกันบนเรือเลยนะเนี่ย
แต่มันยืนแล้วมันฟินอ่ะ
อืม ส่องให้ตัวเองดีกว่าไหมเออดีกว่ารอเพื่อนจูนใช่ไหมลูกเด็กๆจริงไหม เด็กๆเออส่องสว่างเองดีกว่าฝากเพื่อนจูนนะทุกคนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นพระอาทิตย์อยู่ในตัวนะมีปัญญาอยู่ภายในก็ทำตัวเองให้มันใสไปถึงชอนชัยไปถึง ปัญญาข้างในนะลูกนะ โอเคไหม สวัสดีลูกสวัสดีลูกเออ ดูดิโคมไฟน่ารักมาก เย้ พาล่องเรือล่องเรือ โอ้ยน้ำฉูด น้ำฉูดอีกแล้วเนี่ยโอ้
ลงผม
ไฟเราไฟเรามันสว่างจริงว่ะ โอ้ยน้ำฉูด แล้วก็มีเรือไดหมึกข้างหลังตามมาด้วยเนี่ย
สวยอะอุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
ไอ้เรือคงไฟ
เรือคริสต์มาส
เรือจัดเต็ม นี่โอ้ เออสีสันสวยดีเนาะ
สวยมาก
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจขับไปมา เหมือนตลาดน้ำบ้านเราอะเนาะแต่ว่าของเราไม่ได้มีไฟแบบนี้นะ ของเราน่าจะกลับบ้านกันแล้วนะป่านนี้ก็คือกลับไปนอน <laughs> สีม่วงสวยอะดูเออที่นี่เขามีสีสันแบบว่าสวยงามมากเลย เนี่ยโคมไฟแบบป้องป้องป่องป่องอะ เออถือเป็นแบบเหมือนคนจีนเลยเนาะ เขาก็เก๋เนาะคิดได้นะว่าไอไอป่องป่องนี่มันทำให้แบบ
หลายหลายพวกเรา
สว่าง นู่นน่ะ อันนั้นเหมือนเรือขายโคมไฟอะลูกนะเออดูดิ colorful ว้าวน่ารักอ่ะ เออเข้าใจเข้าใจวาง
เป็นน่ะ
เออ น่ารักเนาะ เมืองเขาก็ไม่กลับบ้านกันด้วยนะนี่เปิดดึกนะเนี่ยเนาะ
หนึ่ง
จริงสองทุ่ม
น่าจะสองทุ่มมั้งไหมอ่ะ
เรากลับกันตั้งแต่หกโมงแล้วป้าถ้าเกิดที่ไทยอะนะ
แต่ว่าถ้าช่วงประมาณหกโมงนี่คือน่าจะแบบทั้งทั้งลำน้ำอ่ะ
เออ น่ารักอ่ะ โอ้ยเด็กๆทุกคนตลกมากเรือคริสต์มาสว้าว
อุ้ยเรือนี้ รักมาก
ขยันติดไฟเวอร์ อยากรู้ว่าเขาไปติดยังไงนะอ๋อสายเชื่อมกันนะ
นี่ใส่
ว้า
เข้าไปใส่เข้าไปในนี้โอ้โห
<laughs>
นี่นี่นี่
นั่งดีกว่า โว้ เด็กๆตลกมากเลยครั้งก่อนที่พาไปขึ้นเรือกัน ขึ้นเรือเรืออะไรนะ เรือกระด้งเรือกระด้ง
เรือกระด้งบาสเกตอะไรสักอย่าง
เออ เรือกระด้งบาสเกตบอล เย
นี่ร้านที่เรามากินมะนาว
้ เออร้านที่เราเพิ่งมากินเมื่อกี้ก็อร่อยดีนะเออ
ไปปู
ฟินอะ เย้
อากาศเย็นสบาย
เอออากาศเย็นช่วงนี้อากาศเย็นดีมาก เรือคริสต์มาส มีเรือหลายแบบเลยอะ เป็นแสงม่วงเลยเพราะว่า โคมไฟม่วงซะขนาดนี้ วู้ฟินอะฟินอะแล้วดูดิ ก็มีโคมไฟเต็มไปหมดเลยลูก น่ารัก เออ
โอ้โคมไฟ เต็มเลย
bumping boat เหรอคะน่าจะเอ้ยเออเขาเรียก bumping boat เหรอลูก เรือรถบัมเหรอเรือบัมเรือบัม เพิ่งรู้นะเนี่ย เออตลกมากเลยขำมากเลยอ่ะลูกโอ้โหใครที่ได้มาดูไลฟ์เราเนี่ย นะลูก พาขึ้นไว้สูงเลย หาเกินแต่ละคลิป
เราจะขายสวยซะหน่อย
ขายสวยแถมตลกทั้งอันน่ะ
ไปไปมามันเป็นตลกมันงงมาก
งงอ่ะเออ สาเป็นเซเดฟเซเดฟ กะว่าขายสวย ดูคลิปแล้วฮาซะงั้นกูก็ฮาไม่ไหว ตลกอ่ะ เอออ่ะเดี๋ยวพาไปดูโคมไฟ ที่พี่ๆเขาจอดสักนิดนึง
โอ้
โอ้
ข้างหน้าก็เยอะนี่นี่มีซากุระด้วยนะ
นี่ไง เรือเพียบเลยเออ
ประดับตกแต่งกันไม่ไหวดูสิ
เออ
เพียบเลย
โคมไฟ นี่ไงเรือโคมไฟทั้งนั้นเลย
สวยมาก
ไอ้
ข้างหน้าก็โคมเยอะมากเลยนะ
เร็วมากเลยประมาณยี่สิบนาทีอะ ทำไมเร็วจัง ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเนี่ย อ๋อนี่ไง
ก็มา
โอ้โหเป็นไง
ออกเรือ
มาจุ่ม มาจุ่มลอยกระทงแล้วกลับ
นี่ไงเราก็จะมาลอยกันอย่างนี้
เออ
กระทง
เป็นลอยกระทงนี่ลอยกันทุกวันนะเนี่ย ดูทรง ไฟเรือเรามันจู๊ดจริงๆอะเรา
มาคอยอ่านเนาะ มาเดินเก่า
อุ้ยถ้าไปทางนั้นนะฝั่งนั้นก็น่าจะฟินนะนั่น ประเดียนู่ฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นก็เพียบเลยนะ
เออนู่นน่ะ
เอออันนี้ก็เป็นแบบเม็ดๆเลยโคมเม็ด
เออนู่นน่ะเขาไปกันแล้วนู่นนู่น เออสวยเนาะ
เน้นนู้นเขามากันเป็นอ่าวใหญ่เลยนะ
เออโอ้โหเขาจัดเต็มเลยใช่ปะลูก ลูกก็อายยาวอะ
ว้าว
ลูกก็ชุดแหนมเนืองอะ
ชุดแหนมเนือง
เออโอ้โหมีเสียงด้วยนะอันเนี้ย
เฮ้ยเขามีแต่ด้วยนะ
เออปังเวอร์ เอ้ยรักทุกคนเลยส่องสว่างให้กับตัวเองเยอะๆนะลูกนะ
บอกว่ายาม
เย้
บอกยาม
เราเออไม่มีประโยชน์ที่จะหดแสงใช่ไหมลูกเออดักดักดักไปแล้วนะ
โอเค let's go.
เย้บ๊ายบาย